มัสยิดนี้เมื่อสร้างจนจะสำเร็จ จะมีฟ้าผ่าใส่โดมเป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้ง จนไม่สามารถทำให้สำเร็จได้จนถึงปัจจุบัน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปฟังเรื่องเล่าของจังหวัดพัทลุง เกี่ยวกับศาลเจ้าแม่ลิ้มก่อเหนี่ยว และศาลเจ้าแม่ลิ้มก่อเหนี่ยวนะครับ ยังไปเชื่อมโยงกับมัสยิดเมืองกรือเซะที่สร้างอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับฟังกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2109 มีครอบครัวชาวจีนครอบครัวหนึ่ง มีพี่น้องหลายคน มีพี่ชายคนหนึ่งชื่อลิ้มโต๊ะเคี่ยม ซึ่งรับราชการอยู่ที่อำเภอมณฑลฮกเกี้ยน เมื่อบิดาลิ้มโต๊ะเคี่ยมถึงแก่กรรม จึงได้ย้ายมารับราชการที่เมืองจั่วจิว ปล่อยให้ลิ้มก่อเหนี่ยวและพี่น้องคนอื่นๆ เฝ้าดูแลมารดา และในช่วงระยะเวลานั้นนะครับ ได้มีโจรสลัดญี่ปุ่นบุกปล้น และเข้าตีเมืองตามชายฝั่งจีน ด้วยความที่ลิ้มโต๊ะเคี่ยมเป็นที่รักของประชาชนชาวจีน ขุนนางที่อิจฉาไม่ชอบลิ้มโต๊ะเคี่ยม ได้ใส่ร้ายว่าลิ้มโต๊ะเคี่ยมสมคบกับโจรสลัดญี่ปุ่น ด้วยเหตุนี้นะครับ ลิ้มโต๊ะเคี่ยมจึงถูกทางราชการประกาศจับทำให้ต้องจำใจหลบหนี ออกจากประเทศจีน ไปกับพรรคพวกหลายคน ไปอาศัยที่เกาะไต้หวัน ต่อมานะครับ ลิ้มโต๊ะเคี่ยมได้เปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้า โดยนำเรือสินค้าจากประเทศจีน บรรทุกเรือสำเภามาขายที่ประเทศไทย และท่าเรือสุดท้ายที่มาขายสินค้าก็คือ เมืองกรือเซะ เจ้าเมืองผู้ครองเมืองกรือเซะสมัยนั้นเป็นชาวไทยมุสลิม มีธิดาที่งามเลิศอยู่นางหนึ่ง และในสมัยก่อนนะครับ จะมีอยู่ธรรมเนียมหนึ่งนะครับ เมื่อพ่อค้านำเรือสินค้าไปจอดที่เมืองใด ก็มักจะนำผ้าแพรและสิ่งของสวยๆงามๆที่มีค่า ขึ้นไปถวายเจ้าผู้ครองเมือง เป็นของกำนัลเพื่อผูกมิตรไมตรี ปรากฏว่าเป็นที่พอพระทัยของเจ้าผู้ครองเมืองเป็นอย่างมาก จึงได้ให้ความสนิทสนมเป็นกันเองกับลิ้มโต๊ะเคี่ยมเป็นพิเศษ เนื่องจากลิ้มโต๊ะเคี่ยมเป็นชายหนุ่มรูปงาม อีกทั้งยังมีความรู้ความสามารถในศิลปวิทยาการแขนงต่างๆ หลายด้าน แม้แต่ฝีมือการรบก็เก่งกล้าสามารถ จึงเป็นที่สนใจของธิดาเจ้าเมืองกรือเซะ ซึ่งลิ้มโต๊ะเคี่ยมเองก็ต้องตาต้องใจในความงามที่เป็นเลิศของนางอยู่แล้ว โดยที่เจ้าเมืองกรือเซะเองก็สนับสนุน อยากได้ลิ้มโต๊ะเคี่ยมมาเป็นเขย ในที่สุดลิ้มโต๊ะเคี่ยมและธิดาเจ้าเมืองกรือเซะจึงได้แต่งงานกันตามหลักศาสนาอิสลาม โดยลิ้มโต๊ะเคี่ยมยอมเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม ตามฝ่ายธิดาเจ้าเมืองกรือเซะ เพราะยึดถือความรักเป็นใหญ่ และลูกเรือที่มากับลิ้มโต๊ะเคี่ยมทั้งหมดนะครับ ตัดสินใจไม่กลับประเทศจีน ยอมอยู่กับลิ้มโต๊ะเคี่ยมที่เมืองกรือเซะ แล้วได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม มีภรรยาเป็นคนไทยมุสลิมในเมืองกรือเซะ ในปัจจุบันยังเหลือร่องรอยให้เห็นว่าชาวไทยมุสลิมแถบเมืองกรือเซะนะครับ จะมีผิวขาวกว่าชาวไทยมุสลิมแถบอื่น เนื่องจากมีผิวขาวแบบคนจีน ลูกเรือที่เป็นลูกน้องของลิ้มโต๊ะเคี่ยม ทุกคนล้วนมีฝีมือในการรบ โดยเฉพาะนายท้ายเรือ เป็นผู้ที่สามารถหล่อปืนใหญ่ได้ ซึ่งเป็นอาวุธที่สำคัญในการรบสมัยนั้น เพราะส่วนใหญ่ในตอนนั้นจะใช้ดาบและปืน เจ้าเมืองกรือเซะก็ได้เห็นความจำเป็น จึงให้สั่งหล่อปืนใหญ่ด้วยทองแดง เพื่อไว้ใช้ป้องกันเมืองกรือเซะ เมื่อหล่อเสร็จได้ทดลองยิง ปรากฏว่าปืนแตกใช้การไม่ได้ ลิ้มโต๊ะเคี่ยมในฐานะผู้อำนวยการหล่อปืนใหญ่ จึงสั่งการให้หล่อใหม่อีกครั้ง คราวนี้สำเร็จได้ปืนใหญ่สามกระบอกชื่อศรีนครี มหาเหล่าหลอ และนางปัตตานีหรือนางพญาตานี เล่ากันว่านายท้ายเรือที่หล่อปืนใหญ่เหล่านี้ ได้จบชีวิตลงด้วยปืนพญาตานีในวันที่ทดลองยิง ปัจจุบันปืนพญาตานีได้อยู่หน้ากระทรวงกลาโหมประเทศไทย หลายปีต่อมามารดาลิ้มโต๊ะเคี่ยม ซึ่งอยู่ในประเทศจีน ไม่เห็นบุตรชายกลับมาจากการค้าขายตามปกติ ก็มีความคิดถึง อีกทั้งเป็นห่วงไม่เป็นอันกินอันนอน ลิ้มก่อเหนี่ยวกับน้องสาวอีกคนหนึ่ง ต่างก็มีความสงสารมารดา ประกอบกับความเป็นห่วงพี่ชายที่ไม่ส่งข่าวมาถึงทางบ้านเลย จึงรับอาสามารดาออกตามหาพี่ชาย เพื่อจะพากลับบ้านให้ได้ โดยให้สัญญากับมารดาว่า ถ้าไม่สามารถพาพี่ชายกลับมา ก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่ต่อไป ลิ้มก่อเหนี่ยวกับน้องสาว ได้คัดเลือกชายฉกรรจ์ที่มีฝีมือทางการรบ ในเชิงดาบประมาณ 70 คน ออกเดินทางโดยใช้เรือสำเภาตามหา จนมาถึงประเทศไทย โดยแวะที่ท่าเรือเมืองนครศรีธรรมราชแห่งแรก และได้สืบหาพี่ชายเรื่อยลงมาทางใต้ จนถึงหน้าเมืองกรือเซะ จึงได้ทอดสมอหยุดเรือที่อ่าวหน้าเมือง ฝ่ายเมืองกรือเซะเข้าใจว่าเป็นเรือของข้าศึก จะยกมาตีเมือง จึงส่งทหารออกไปต่อสู้ แต่ทุกครั้งที่ออกไปต่อสู้ ทหารถูกฆ่าตายพ่ายแพ้กลับมา เจ้าเมืองกรือเซะเห็นว่าทหารไม่มีฝีมือพอที่จะชนะข้าศึกได้ อีกทั้งยังไม่มีใครกล้าอาสาท้ารบ จึงได้ขอร้องลิ้มโต๊ะเคี่ยมผู้เป็นบุตรเขยกับพวกที่มาจากประเทศจีนออกไปต่อสู้แทน การรบได้เป็นไปอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างมีฝีมือทัดเทียมกัน ทั้งนี้เพราะเรียนมาจากอาจารย์สำนักเดียวกัน ในการรบนี้ลิ้มก่อเหนี่ยวกับน้องสาวแต่งตัวเป็นผู้ชาย ส่วนลิ้มโต๊ะเคี่ยมแต่งกายแบบไทยมุสลิม และเป็นเวลากลางคืน ต่างฝ่ายต่างจำกันไม่ได้ เมื่อรบกันเป็นเวลานาน ไม่มีใครแพ้ชนะ อีกทั้งยังสงสัยว่าทำไมเพลงดาบเหมือนกัน จึงได้เอ่ยถามกันขึ้นตามธรรมเนียมจีน จึงได้รู้ว่าเป็นพี่น้องกัน และได้สั่งให้ยุติการรบชวนกันไปพบเจ้าเมืองกรือเซะ เมื่อเจ้าเมืองทราบก็ได้จัดการเลี้ยงต้อนรับ ฝ่ายลิ้มก่อเหนี่ยวกับน้องสาว ได้พักอยู่ในเมืองกรือเซะเป็นเวลานานพอสมควร จึงได้ชวนลิ้มโต๊ะเคี่ยมกลับประเทศจีน เพราะมารดาคิดถึง แต่ได้ถูกพี่ชายปฏิเสธ ทั้งๆที่ได้ลบเล้าแล้วอยู่หลายครั้ง จึงทำให้แค้นใจและน้อยใจในตัวพี่ชาย และมองเห็นว่าตัวพี่ชายไม่ยอมกลับแน่นอน ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้น ลิ้มโต๊ะเคี่ยมกำลังเป็นผู้อำนวยการก่อสร้างมัสยิดอยู่ด้วย ลิ้มก่อเหนี่ยวจึงตัดสินใจสละชีวิตตนเองประท้วงพี่ชาย ด้วยการผูกคอตายที่ต้นมะม่วงหิมพานต์โดยก่อนตายได้สาปแช่งไว้ว่า ขอให้การสร้างมัสยิดที่พี่ชายสร้างอยู่ไม่มีวันสำเร็จ ส่วนน้องสาวลิ้มก่อเหนี่ยวเมื่อเห็นพี่สาวฆ่าตัวตายแล้ว เลยฆ่าตัวตายตาม และลูกเรือที่มาด้วยทั้งหมด เห็นนายฆ่าตัวตาย ก็พากันฆ่าตัวตายตามนาย โดยวิธีลงเรือเล่นออกไปในทะเล แล้วกระโดดน้ำตายหมดทุกคน เหลือทิ้งไว้เพียงแต่เรือสำเภา9 ลำลอยอยู่ในทะเล
ซึ่งเมื่อขาดการดูแลนะครับทำให้ชำรุดและจมลงสู่ทะเล เหลือทิ้งไว้เพียงเสากระโดงเรือที่ทำจากต้นสน ชูอยู่เหนือน้ำทะเล 9 ต้น บริเวณดังกล่าวต่อมาได้ชื่อว่าลูสมิแล ปัจจุบันได้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ฝ่ายลิ้มโต๊ะเคี่ยมผู้เป็นพี่ชายเมื่อรู้ว่าต้องเสียน้องสาวทั้งสองคนไปเพราะตนเอง ก็โศกเศร้าเสียใจยิ่งนัก และได้จัดพิธีศพตามธรรมเนียมจีนอย่างสมเกียรติให้ โดยทำเป็นฮวงซุยอยู่ที่เมืองกรือเซะ และยังคงอยู่ถึงปัจจุบันนี้ เมื่อเสร็จงานพิธีน้องสาวแล้ว ลิ้มโต๊ะเคี่ยมก็ได้ก่อสร้างมัสยิดที่สร้างค้างต่อไป พอสร้างจนจะเสร็จเหลือยอดโดม ก็ถูกฟ้าผ่ายอดโดมพังทลายทั้งหมด ลิ้มโต๊ะเคี่ยมก็ยังไม่ยอมแพ้ เพียรพยายามสร้างต่ออีก3 ครั้ง แต่ก็ถูกฟ้าผ่าพังทลายทุกครั้ง ในที่สุดจึงยอมแพ้ หมดความพยายามสร้างต่อไป แม้แต่เจ้าเมืองกรือเซะเองก็เกิดความกลัว ในอภินิหารตามคำสาปแช่ง จนไม่มีใครกล้าสร้างต่อจนถึงปัจจุบันนี้
และปัจจุบันนะครับได้กลายเป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอนุรักษ์ไว้ สำหรับคลิปเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่ลิ้มก่อเหนี่ยวก็จบลงนะครับ ถ้าผมเล่าผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ได้ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงนะครับ ไปก่อนนะครับ